โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าธีมของ Visual Studio และการปรับแต่งฟอนต์นะครับ อันดับแรกให้เราเปิดโปรเจกต์ ของเราที่เคยสร้างไว้นะครับ Hello World App ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะสอนวิธีการปรับแต่งหน้าตาของโปรแกรม Visual Studio ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ไปที่ Tool นะครับ ไปที่ Option ตรง Environment ตรงนี้นะครับ ตัวแรกสุดเลยนะครับ ไปที่ General เราจะพบว่ามี Color Theme ตัวนี้นะครับ ค่า Default คือ Blue นะครับ ทีนี้สำหรับบางท่านอาจจะ อยากทดสอบธีมอื่นๆดูนะครับ ว่าเป็นยังไงก็ลองเลือกได้เลยนะครับ Dark อย่างนี้นะครับ ที่เห็นใช้กันนะครับ ลองกดโอเคดูนะครับ เดี๋ยวลองปิดเปิดใหม่ดูนะครับ ตรงนี้โปรแกรมอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับ ขออนุญาตทดสอบดูอีกครั้งครับ Blue Dark โอเค โอเคนะครับ ตัวนี้น่าจะได้แล้วก็นะครับ ลองเปิดใหม่อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ธีมก็จะเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วนะครับ การใช้ธีม Dark นี่อาจจะทำให้เรามองยากนิดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เกิด Error นะครับ โดยส่วนตัวผมจะชอบใช้นะครับตัว Default นะครับ เพราะว่า ตัว Blue ตัวนี้นะครับ เพราะง่ายในการที่จะสังเกตว่ามัน Error ตรงไหน แต่สำหรับโปรแกรมเมอร์ที่มีประสบการณ์แล้วนะครับ ก็จะ ตรงนี้จะไม่เป็นปัญหานะครับ โอเค ผมจะเปลี่ยนกลับไปเป็น Blue นะครับ ใช้ Dark ก็จะดำๆแบบนี้นะครับ Blue ค่าเริ่มต้นนะครับ ต่อไปนะครับผมจะ สอนการปรับแต่งฟอนต์นะครับ ก็ไปที่ Tool นะครับ Option เหมือนเดิมเลยนะครับ มาในส่วนของนะครับ Font and Color นะครับ ซึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ขนาดนะครับประมาณ 10 นะครับ ถ้าเราลองเปลี่ยนเป็นแบบอื่นดูนะครับ 12 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Preview ให้เราดูนะครับ เลือกฟอนต์ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเราเลือกไปแล้วแบบนี้นะครับ ก็ลองกดโอเคดู เห็นไหมครับ Text Editor ก็จะเปลี่ยนไปให้เราแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราตั้งไปแล้วจะกลับคืนนะครับ ก็ไปที่เดิมครับ Tool Option Font and Color นะครับ กดเลือก Use Default นะครับ โปรแกรมจะคืนค่าเริ่มต้นให้เราอัตโนมัตินะครับ กดโอเคครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับ ในโปรเจกต์ของผมที่จะสอนต่อไปก็จะใช้นะครับฟอนต์แบบนี้นะครับ ไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆนะครับ โอเคครับ ทีนี้มาต่ออีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะจบเลคเชอร์นี้นะครับ เราจะเห็นว่าด้านซ้ายสุดเนี่ยมันมีเลขบรรทัดกำกับไว้เพื่อให้เราง่ายต่อการอ้างอิงนะครับ ก็ไม่ได้มีผลต่อการเขียนโปรแกรมนะครับ แต่ว่าเวลาโปรแกรมแจ้ง error อะไรใด ๆ หรือว่าใช้ในการอ้างอิงเนี่ยเราจะบอกได้ว่ามันบรรทัดที่เท่าไหร่นะครับสมมุติถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนสีหรือว่าซ่อนเอาไว้จะทำอะไรนะครับ ไปที่ Option นะครับ ตรง Line Number เห็นไหมครับ ค่า default จะเป็นสีตัวนี้นะครับ ค่า default เขาจะเขียนไว้เป็นสี default ถ้าผมจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ไหมครับ ลองดู yellow นะครับลองเป็นสีอื่นดู สีแดงแล้วกันนะครับ ลองดูครับ กดโอเคครับ เห็นไหมครับ หมายเลขบรรทัดก็จะเปลี่ยนสีให้เราเลยนะครับ ทีนี้เราไปตั้งค่ากลับเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราเลือก use default ตัวนี้นะครับ จากนั้นไปที่ line number เห็นไหมครับ ทุกอย่างก็กลับมาเป็น default แล้วนะครับ ต่อไปผมจะแนะนำอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงให้เรายุบ environment ตัวนี้กลับก่อนนะครับ ไปที่ text editor นะครับ ตรงนี้ ขยายออกมาครับ ไปที่ all language ตรงนี้นะครับ ตรง line number เห็นไหมครับ ตรงนี้ ถ้าเราไม่ต้องการแสดงเนี่ยเราก็เอาออกนะครับ line number แต่ในตัวอย่างทุกตัวอย่างของผมจะใช้ line number ตรงนี้นะครับลองเอาออกดูนะครับ หายไปแล้วนะครับ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเราใช้นะครับ ก็ติ๊กกลับไปที่เดิมนะครับ line number อีกจุดหนึ่งที่ผมจะสอนก็คือตัว word wrap ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ show visual ตัวนี้ด้วยนะครับ เวลาที่เราพิมพ์ไปแล้วเนี่ยครับโค้ดมันยาว ก็ให้ทำการขึ้นบรรทัดใหม่ให้เราแล้วก็โชว์สัญลักษณ์ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นการง่ายในการสังเกตนะครับ ตรง navigation bar ตรงนี้ก็คือแถบด้านบนตรงนี้นะครับ main string ตัวนี้เราผมลองเอาออกดูนะครับ หายไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กู้คืนกลับมานะครับ ตัว navigation bar ตัวนี้จะทำให้ง่ายต่อการเราเลือก sub procedure ต่างๆนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ หรือกระทั่ง event ต่างๆ ก็สามารถทำให้เราเลือกได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ โอเค เอามากลับมาคืนนะครับ กดโอเคไปครับ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะเป็นการตั้งค่าโปรเจกต์นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมนะครับ ต่อไปผมก็จะใช้การตั้งค่านี้เป็นค่าเริ่มต้นสำหรับการทำงานทั้งหมดนะครับ โอเคครับ ขอจบเลคเชอร์นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันเลคเชอร์หน้านะครับ ขอบคุณครับ